ตัวอะไรวะเนี่ย ไปขึ้นอะไรไปอยู่ข้างบนนู่นนกจะตีหัวมึงแล้วน่ะ เห็นนกไหมนกจะล่อหัวมึงอะ นกดูนะนกนกจะจิกหัวมัน ดิ โอ้ อยู่ข้างล่างไม่เป็นนะอยู่ข้างบน ล่อหัวมันสักทีนะ ทำไมอ่ะ จะลงมาเหรอ เอ๊ะ จะลงมาเหรอ นี่คือ พญาเสือโคร่ง <laughs> นะครับ เออ เออกินใบมะขามนั่นเออน่ะ ลงมา ลงมาเร็ว ลง <laughs> ขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ่ะ ฮะ เฮ้ย น่ารักจุงเบย เออมาปีนต้นไม้เล่นเหรอ มาปีนต้นมะขามเล่นเหรอ เออนะ เออ รู้แล้ว อืม เออ เออขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เอ้ย ขอมือหน่อยเนี่ย เอ้ย ขอมือหน่อย เอ้ย ขอมือหน่อย อือหือ รักกันรักกัน อืม เนี่ย เออ หนีมาปีนต้นมะขามเล่น <laughs> เนี่ย หนีมาปีนต้นมะขามเล่นนะเราเนี่ย เออ รู้ละ กินข้าวยังเนี่ย ฮะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง เออ ไปละ อืม หนีมาปีนต้นมะขามเล่น เอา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  อืมนั่งนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เออ ไม่ต้องลงมาหรอก ไม่ต้องลงมาหรอกเราอ่ะ เออ เนี่ยอืม ไป อยู่ข้างบนนั่นแหละ ดู คือเขาจะ มีเป็นแบบนี้นะครับ เช้ามาก็จะเห็นน้องเขามา เอ่อปีนต้นมะขามอย่างนี้ทุกวันเนาะ นะครับ ปีนต้นไม้นะครับ น้องชอบปีนต้นไม้เล่นนะครับ บางทีเขาก็มากันสองสามตัว บางทีก็มาตัวหนึ่ง ก็จะมาอยู่อย่างเงี้ยเนาะนะครับ เอ่อส่วนใหญ่ตัวผู้ นะครับ เขาจะหนีมาอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่า มันตัวผู้มันชอบแบบว่า ช่วงชิงอำนาจกันอะเหมือนกับ ใคร ตัวไหนที่เก่งก็อยู่รอด ตัวไหนที่ไม่เก่งก็หนี นะฮะ อย่างตัวนี้มันเป็นตัวผู้ นะครับ ก็จะหนีออกมาเล่น เพื่อจะไม่ต้องโดนกัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ นี่แหละชีวิตแมวจรครับ เขา เอ่อมาอยู่ตั้งแต่ เล็กเนาะนะครับ จน ที่ว่าออกลูกออกหลานนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็เป็นเอ่อชั่วลูกชั่วหลานเขาแล้วมั้ง นะครับ น้องแมว ดูเขามอง ดูเขามองดิ ออกสื่อหน่อย ออกสื่อหน่อย เออ อืม น่ารักไหมอ่ะ เห็นแต่หน้า ลงมา ลงมายัง จะลงมายัง ไม่ลงแล้วเหรอ ไม่ลง แอบดู แอบดูหน่อย เออ คงคิดว่ามันทำอะไรกูหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ยเนาะ ทำไมต้องมาถ่ายกูด้วยวะ อะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> นี่คือความน่ารักของน้องแมวจรเนาะนะครับ ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ อ่า แต่ว่ามันมีหลายตัวเนาะนะครับ ก็ต้อง เอาชีวิตตัวเอง ให้รอดนะครับ หนีจากการถูกกัดบ้างนะฮะ หนีจาก อ่า ตัวผู้ที่เขาแข็งแรงกว่าบ้างเนาะ นะครับ ชีวิตของน้องแมวนะฮะ โบกมือก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บายก่อนเร็ว